เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเพลงบางเพลงถึงอร่อย ใช่ครับ ใช้คำว่าอร่อยเลย เพราะมันก็เหมือนอาหารจานเด็ดนั่นแหละครับ ที่มีส่วนผสมเฉพาะตัว ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ที่จะลิ้มรสชาติของมันได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสสูตรลับของดนตรีไปพร้อม ๆ กันครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในสูตรลับต่างๆ นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยหลักการอันทรงคุณค่า ที่สะท้อนให้เห็นว่าดนตรีนั้นเป็นสิ่งสากลและงดงามในตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะมาจากวัฒนธรรมไหนก็ตาม กันนั่นแหละครับคำถามสำคัญเลย อะไรกันแน่คือวัตถุดิบลับที่เปลี่ยนแค่เสียงธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นดนตรีที่ทรงพลังและตราตรึงใจเราได้ เอาละครับ เรามาเริ่มเปิดครัว เอ้ย เปิดตำราดนตรีไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่า โอเค ส่วนแรกสุดเลยนะครับ ก็ต้องเริ่มจากวัตถุดิบพื้นฐานที่สุด นั่นก็คือ เสียงและจังหวะครับสองอย่างนี้เนี่ยเปรียบเหมือนโครงสร้างหลักเป็นกระดูกสันหลังของเพลงทุกเพลงเลยก็ว่าได้ ใช่แล้วครับ เสียงคือวัตถุดิบตั้งต้นเลยแบบดิบๆเลยนะคะ มันคือพลังงานที่เกิดจากการสั่น แล้วก็เดินทางผ่านอากาศมาเข้าหูเรา ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ ถ้าเราจะทำขนมปังเนี่ย เสียงก็คือแป้งกับน้ำนั่นแหละครับ ขาดไปนี่คือจบเลยทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วเสียงทุกเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม มันจะมีคุณสมบัติหลักๆ อยู่ สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่ง คือระดับเสียงหรือ pitch อันนี้แหละที่ทำให้เรารู้ว่าโน้ตตัวนี้สูงหรือต่ำ สอง คือความยาวหรือ duration ก็ตรงตัวเลยครับ คือมันดังอยู่สั้นหรือยาวแค่ไหน สาม คือความเข้มหรือ intensity ก็คือความดังเบาของเสียงนั่นเอง และสุดท้ายข้อ สี่ คุณภาพเสียงหรือ tone color อันนี้แหละครับที่เจ๋งมาก มันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นเหมือนลายนิ้วมือที่ทำให้เราแยกออกว่านี่เสียงไวโอลินนะ นั่นเสียงเปียโนนะ ถึงจะเล่นโน้ตตัวเดียวกันเป๊ะๆก็ตาม วัตถุดิบพื้นฐานอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ จังหวะ หรือ rhythm ครับ อันนี้เปรียบเหมือนชีพจร เป็นหัวใจของดนตรีเลยจริง ๆ มันคือการจัดวางเสียงต่างๆ ให้เกิดขึ้นตามช่วงเวลาทำให้เพลงมันมีชีวิต มีพลัง แล้วก็ชวนให้เราขยับตามไปข้างหน้า แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แต่ละวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็มีวิธีควบคุมความเร็ว หรืออุณหภูมิของเพลงในแบบฉบับของตัวเองนะ อย่างฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็จะใช้ศัพท์เทคนิคจากภาษาอิตาลีเลยครับ เช่น allegro ที่แปลว่าเร็ว หรือ lento ก็คือช้า แต่พอกลับมาดูที่ดนตรีไทยของเราสิครับ โห วิธีการเราต่างออกไปเลย เราใช้จังหวะการตีฉิ่งเป็นนาฬิกาบอกความเร็วครับ อย่าง สาม ชั้นนี่คือช้าๆ สบายๆ พอเป็น สอง ชั้นก็เร็วขึ้นมาหน่อย เป็นจังหวะปานกลาง แล้วถ้าเป็นชั้นเดียวแล้วก็ โอ้โห เร็วเลยครับ เห็นไหมครับว่าถึงเครื่องมือจะต่างกัน แต่วัตถุประสงค์เดียวกันเป๊ะ คือการสร้างชีพจรให้ดนตรี เอาละครับ พอเรามีวัตถุดิบพื้นฐานครบแล้ว มีแป้ง มีน้ำ มีโครงสร้างแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาปรุงรสชาติกันแล้วครับ ส่วนผสมต่อไปนี้แหละ ที่จะทำให้เพลงมีรสชาติเฉพาะตัว มีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำ อย่างแรกเลยคือทำนองหรือเมโลดี้ อันนี้คือรสชาติหลักของเพลงเลยครับ เป็นพระเอกของงานเลยก็ว่าได้ มันคือการเรียงร้อยตัวโน้ตที่เรารู้สึกว่า เออ คุ้นหูจัง แล้วก็เผลอฮัมตามออกมา นั่นแหละครับทำนอง ทีนี้มีรสชาติหลัก แล้วก็ต้องมีเครื่องปรุงรสมาเสริมใช่ไหมครับ นั่นก็คือเสียงประสานหรือฮาร์โมนีนั่นเอง มันคือการเล่นโน้ตหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน เพื่อมาเสริม มาอุ้มทำนองหลักเอาไว้ทำให้เพลงมันมีมิติ มีความลึก ฟังแล้วมันกลมกล่อม มันนัวขึ้นเยอะเลย มาถึงตอนเนี้ยเรามีของอร่อยแล้ว แต่จะเสิร์ฟยังไงให้สวยงามล่ะ ขั้นตอนนี้เปรียบเหมือนการจัดจานเลยครับ เป็นเทคนิคที่ลึกลงไปอีกขั้น ว่าเราจะนำเสนอและผสมผสานวัตถุดิบต่างๆ เข้าด้วยกันยังไง พื้นผิวทางดนตรี หรือ texture คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่มันคือวิธีการที่เส้นทำนองกับเสียงประสานมันถูกถักทอเข้าด้วยกัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันคือความหนาบางของเพลง เพลงบางเพลงอาจจะฟังดูโปร่งๆเบาๆ ในขณะที่บางเพลงฟังดูแน่น อลังการ นั่นแหละครับ คือเรื่องของ texture แบบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ เรียกว่า monophonic คือมีแค่ทำนองเส้นเดียวโดดๆเลยครับ ไม่มีอะไรมาเสริม ไม่มีเสียงประสาน ให้นึกภาพคนร้องเพลงคนเดียวแบบไม่มีดนตรี แบบนั้นเลยครับ เรียบง่ายแต่ก็ทรงพลังได้ แล้วมันก็ยังมีพื้นผิวแบบอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ อย่าง heterophonic เนี่ย อันนี้จะเจอบ่อยในดนตรีไทยเลย คือมีเครื่องดนตรีหลายชิ้นเล่นทำนองหลักเหมือนกัน แต่แต่ละคนก็จะด้นสด ใส่ลูกเล่น ใส่รายละเอียดที่ต่างกันไปนิด ๆ หน่อย ๆ มันเลยเกิดเป็นความพริ้วไหวที่เป็นเสน่ห์มาก ๆ ต่อมาคือ homophonic อันนี้คือพื้นฐานของเพลงป๊อปส่วนใหญ่เลยครับ คือมีทำนองหลักชัดๆหนึ่งเส้น ซึ่งก็คือนักร้องนำ แล้วก็มีคอร์ดกีตาร์หรือเปียโนเล่นคลอตามไปนิด ๆ ง่ายๆ แบบนั้นเลย และสุดท้าย polyphonic อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีก เปรียบเหมือนคนหลายคนคุยกัน แต่ทุกคนพูดเรื่องสำคัญของตัวเองไปพร้อมๆกัน แล้วมันดันฟังรู้เรื่องแล้วก็ไพเราะด้วย ส่วนสีสันหรือ tone color อันนี้คือคุณภาพเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น หรือเสียงร้องของแต่ละคนเลยครับ มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมทรัมเป็ตกับไวโอลิน ถึงแม้จะเล่นโน้ตโดตัวเดียวกัน แต่เรากลับรู้สึกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันคือรสชาติเฉพาะตัวของวัตถุดิบแต่ละอย่างนั่นเองครับ อย่างในภาพนี้จะเห็นชัดเลยครับ ลองดูไวโอลิน เครื่องสายของตะวันตก ที่ให้เสียงใสกังวาน กับจะเข้เครื่องดีดของไทยเราที่ให้เสียงทุ้ม มีเสน่ห์แบบนุ่มลึก เห็นไหมครับว่าถึงจะเป็นเครื่องสายเหมือนกัน แต่ทั้งสองอย่างให้สีสันของเสียงที่ไม่เหมือนกันเลย มันเหมือนกับจานสีของจิตรกรเลยครับ ที่นักประพันธ์เพลงสามารถเลือกหยิบมาใช้เพื่อสร้างอารมณ์ที่แตกต่างกันให้กับบทเพลง เอาละครับ เดินทางมาเกือบจะครบองค์ประกอบแล้ว ทีนี้เรามาดูที่โครงสร้างโดยรวมของเพลงกันบ้าง ซึ่งเราเปรียบได้กับลำดับของคอร์สอาหารในมื้อหนึ่งเลยครับว่า มีอะไรก่อนหลัง คีตลักษณ์หรือฟอร์ม มันก็คือพิมพ์เขียว เป็นโครงสร้างภาพรวมของเพลงครับ เหมือนการวางแผนว่า มื้อนี้จะมีอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนนะ ตามด้วยจานหลัก แล้วค่อยปิดท้ายด้วยของหวาน มันคือแผนที่ที่ผู้ประพันธ์เพลงใช้วางโครงเรื่องทางดนตรีทั้งหมดครับ Unitary หรือเอกบท ก็คือมีท่วงทำนองหลักแค่ท่อนเดียว อาจจะเล่นซ้ำไปซ้ำมา ง่ายๆ ตรงไปตรงมาครับ ต่อมาคือ binary หรือทวิบทที่ใช้สัญลักษณ์ว่า เอ บี อันนี้คือมีสองส่วนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เหมือนคนสองคนคุยโต้ตอบกัน และสุดท้ายที่เจอบ่อยมากๆ คือ ternary หรือตรีบท ก็คือ เอ บี เอ อันนี้คือการเปิดตัวด้วยท่อน A แล้วก็เปลี่ยนไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ ในท่อน B ก่อนที่จะวนกลับมาที่ท่อน A ตอนจบอีกครั้ง ให้ความรู้สึกที่สมบูรณ์ เหมือนได้ออกเดินทางแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ พอเรารู้จักส่วนประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วเราจะยกระดับการฟังเพลงของเราให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกได้ยังไง จริงๆ แล้วเราสามารถยกระดับการฟังของเราได้ถึง สี่ ระดับเลยนะครับ เริ่มจากระดับแรกเลยคือ การฟังแบบผ่านๆ คือเปิดเพลงเป็นเพื่อนตอนทำงาน เสียงมันเป็นแค่พื้นหลังเฉยๆ ขยับขึ้นมาอีกขั้นคือ การฟังเพื่อสุนทรียะ อันนี้คือเราเริ่มตั้งใจฟัง ดื่มด่ำกับความไพเราะของเสียงล้วนๆ ระดับที่ สาม คือ การฟังเชิงอารมณ์ คือเราเริ่มเชื่อมโยงดนตรีเข้ากับความรู้สึกนึกคิด เพลงนี้เศร้าจัง เพลงนี้มีความสุขจัง และระดับสูงสุดเลยครับ คือการฟังอย่างเข้าถึง ซึ่งก็คือการที่เราได้ยิน และเข้าใจส่วนประกอบต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทำนอง เสียงประสาน จังหวะ และโครงสร้าง มันคือการฟังแบบนักชิมเลยครับ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เพลงโปรดทุกๆ เพลง ก็คือสูตรอาหารชั้นเลิศ ที่ศิลปินเขาปรุงแต่งมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเราโดยเฉพาะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ ครั้งต่อไปที่ได้ฟังเพลงโปรดเพลงเดิม จะลองตั้งใจฟัง แล้วลิ้มรสวัตถุดิบทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้น ดูสักครั้งไหมครับ